วันนี้พี่พามาดูบ้าน
โอ้โหจะบอกนะจ๊ะมาขายไอ้สองหลังข้างหลังเนี่ย
วิอันนี้ของคนอื่นเขา
อ๋อแม่
แต่วันนี้พามาดูบ้าน
ครับผม
แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะบอกว่าณที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับผม
อยู่ใกล้กับแปลงที่เรากำลังจะพาไปมาก
ก็คือว่าอยู่ใกล้กับสถานที่แห่งนี้แน่นอนบ้านหลังนี้
ถูกต้องแต่เมื่อมาตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้ราชบุรีอันนี้อยู่ในเขตอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีอันนี้เป็นคาเฟ่เปิดใหม่
นี่ผมเห็นแล้วชื่อ
นี่
GG Cafe นี่
อันนี้ก็คืออยู่ใกล้กับ
เห็นไหม แปลงที่ดินของเรา
แปลงที่ดินของเรา
ที่เราพาไปดู
ใครที่ชอบ location ของที่นี่ เรามีบ้านสวน
ครับผม
อยู่ในเขตนี้เลย
ก่อนอื่นก่อนเห็นบ้านสวนเนี่ยพาไหนก็มาแล้วคืออยากให้ผู้ชมเห็นบรรยากาศว่าคนพื้นที่นี้เขาทำอะไรกัน นอกจากนี้จะเป็นคาเฟ่ร้านอาหารแล้วนะเขาก็จะมีเป็นที่พักอันนี้ก่อนเอาเป็นที่พักสไตล์รีสอร์ทให้
มีกิจกรรม อยู่ที่พักอยู่ด้านหลัง
แล้วก็จะมีกิจกรรมให้ทำนี่เหมือนตรงนี้
พี่เห็นมีพวกเรือปั่นเรือเป็ด
ตรงนี้เขาสามารถปั่นเรือเป็ดแล้วก็ตรงนู้น
ใช่ ให้อาหารสัตว์
ทางนู้นเห็นไหมตรงศาลานู้น
นั่นนะคะให้อาหารสัตว์ด้วย
ให้อาหารสัตว์ด้วย
เพราะฉะนั้น พูดถึงในคาเฟ่ในลักษณะที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
ครับผม
มีกิจกรรมหลากหลาย
ให้ทำแน่นอนไม่ต้องกลัวมาอยู่ที่โซนนี้แล้วจะไม่มีอะไรให้ทำนะไม่ต้องกลัวเลย
พูดง่ายๆคือ เราอยากให้คนที่ชอบธรรมชาติแบบเนี้ย มาดูบ้านหลังนี้
ครับผม
<laughs> บ้านหลังที่เราพาไปดู
จะพาไปดู
เป็นบ้านสวน แล้วบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวพากันไปดูดีกว่าค่ะ
ครับผมไป
แล้วก็จุดที่เราอยู่เนี่ยค่ะก็คือบ้านสวนที่อยู่ใกล้กับคาเฟ่เพียงนิดเดียวจริง
ครับผม จากคาเฟ่ที่เราพาไปเมื่อตอนต้นคลิป
ๆใช่
ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณสัก500 เมตรแค่นั้นเอง
ถูกต้องเลยค่ะ
โอ้โหใกล้ๆเลย
ขับมาตรงๆตรงๆพอมาถึง
ตรงๆเลยมานิดเดียว
ทางเข้าของเขานะคะวิ่งตรงมาอีกประมาณแค่100
ครับผม
กว่าเมตร
นี่แหละ
บ้านหลังนี้เลยค่ะ
โอ้โหไปไงตรงนี้ขอบอกก่อนเลย นี่เอานี่ให้ดูบ้านที่ก่อนก็ได้26/1
มาไม่ผิดหลังแน่
แน่อย่างแน่นอน
เฮ้ยหลังนี้เลย
พื้นที่เป็นเขาเรียกนะ
เป็นบ้านสวนมีบ่อน้ำเลี้ยงปลาด้วยมีวิวภูเขาสวยๆด้านหลังด้วย
บ้านสวน 2 ไร่ มีบ้านถึง2หลังเลยนะ เนื้อที่2ไร่ด้วยโอ้โหเป็นไง
ก็โชว์หลังแรกก่อนแล้วกัน
นี่
<laughs> ทำมาหากินได้นะคะ
เพราะเดิมที เจ้าของเขาทำไว้เป็นเขาเรียกนะร้านขายของชำร้านค้าเล็กๆขายพวกน้ำชงอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทำตอนนี้นะคะมาสานต่อได้เลย
ได้เลย
นะคะสภาพนี้ยังสามารถที่จะทำได้เลย
ได้เลยอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะพาไปดูในบ้านเลยดีกว่า
แล้วก็เห็นอยู่ชัดๆแล้วเนาะว่าหน้าบ้านนี้ก็คือแบบถนนเข้าออกสบายนะ
โอ้โหไป สบายหนุนลาดยางกิ๊บๆเลย
โอเค งั้นเราก็เข้ากันมา มีประตูล็อก รั้วรอบขอบชิดให้เรียบร้อยนะ
นี่ ส่วนทางเข้าบ้านเขาก็เทหินมาให้เรียบร้อย
ที่เห็นคลุกนะคะ
สังเกต
แล้วก็ด้านข้างเห็นไหมคะทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยมีต้นไม้ทั้งนั้น
เพียบพร้อม แล้ว
แล้วก็เงาะออกดอกอยู่ข้างในนี้อ่ะงั้นมุดกันเลยแล้วกัน
ด้านใน อ่า มุด มุดเลยมุดเลย
ไอ ซ์ มา
นี่
นี่ค่ะเงาะกำลังออกดอกเลย
กำลังออกดอกเลยนะนี่แล้วก็มีสวนหน้าบ้านให้
ต้นเล็ก นี่ค่ะก็เลยบอกว่าตรงจุดนี้นะคะก็เป็นพื้นที่
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่แบบว่าเชื่อมกับร้านได้
สามารถ ร้านค้าได้เลย
เนี่ยค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยจริงๆแล้วพาดูดีกว่า เนี่ยค่ะตรงเนี้ยก็คือร้านหนึ่งร้านเลยนะคะ
ครับผมนี่
จริงๆแล้วคือเปิดตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาก็มีรั้วให้อีกนะ
ครับ ด้านหน้านี้ก็มีประตูนะ
เนี่ยค่ะสามารถเปิดได้
แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้เขาเลยปิดตายไว้
ใช่ถ้าเกิดว่าใครจะมาทำร้านค้าเนี่ย
ทำได้เลย
มาต่อยอดได้เลยนะคะ
นี่ อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านฝั่งทางซ้ายมือแล้วกันเนาะ
อือฮึ
ก็จะมีเป็นสนามหญ้าเป็น
แล้วก็เนี่ยค่ะ
เงาะ ด้านหลัง
ยังมีอีกนะหมายถึงว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นร้านค้าเนี่ยค่ะแล้วก็สามารถที่จะเปิดมาเนี่ยด้านหลังตรงเนี้ยค่ะเขาก็ยังจะมีส่วนต่อเติมนะออกมาให้เนี่ยสามารถไปเก็บของทำนู่นนี่นั่นได้
ทำได้เลยหรือจะมาทำเป็นห้องน้ำก็ได้นะดูไปแล้วเนี่ย
เนี่ย ใช่ แล้วก็ตรงนี้มาต่อเป็น ที่แบบว่าให้คนนั่งกินข้าวทำนู่นนี่นั่น
ได้เลย
ก็ทำได้อีก
เดี๋ยวพาไปดูซี่ขวาต่อเมื่อกี้เลี้ยวมาแล้ว
ป่ะ
นี่เห็นไหม
นี่
ทางซี่ขวาก็จะเป็นพวกเขาเรียกไม้อะไรนะพี่ขวัญ ไอ้พวก
คือที่นี่ของเขาอ่ะเน้นก็คือว่ามีไม้ประดับไม้กินได้ไม้หอม ถ้าไม้กินได้นี่บอกได้เลยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ด้านหลัง
ครับผม
และอย่างเนี้ยที่เห็นนี่คือไม้หอมก็คือพวกพิกุลหรือว่าต้นอะไรต่างๆเงี้ยค่ะจะอยู่ด้านนี้
นี่แล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็พาไปดูนะก็อย่างเอาที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
นี่
ที่มองขึ้นไปเนี่ยมะพร้าวเอยอะไรเอยเนี่ยต่างๆเนี่ย
พร้อมเลย
เริ่มแล้วของกินได้เริ่มมาแล้ว
นี่ตัวนี้ก็เป็นพื้นที่
พักผ่อนยามเชา
โอ้โหพักผ่อนยาม้เช้าได้นี่ตัวบ้านหลังเริ่มเลยเขียวๆเลย
นี่คือบ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมดเนี่ย2 ห้องนอน
2 ห้องน้ำ1 ห้องครัว1 ห้องโถงโอ้โหใหญ่ๆเลย
บิ๊กเลย
แล้วก็ห้องน้ำ1 ห้องจะเป็นห้องน้ำด้านนอกไว้สำหรับ ทำการเกษตรอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เข้ามาล้างตัวได้จะได้ไม่ต้องแบบเข้าไปเปิดในบ้าน
แล้วก็ด้านนอกเนี่ยข้อดีเลยนะคะมีศาลานั่งพักผ่อน เนี่ย
บริเวณรอบๆศาลาเนี่ยเขาก็มีปลูกต้นไม้
ต้องบอกว่าเนี่ยค่ะที่เราเห็นเนี่ย <laughs> มะลิ
ครับผม
แล้วก็ที่พวกนั้นค่ะพวกบุงงาสาลีจำปีจำปาอะไรต่างๆเนี่ยคือเขามีเพียบ
โอ้โหพร้อมเลย
แล้วก็
นี่ ด้านข้างบ้านนี่ดูเลย
อยากให้ดู พืชผักสวนครัวกินได้
ผักกินได้โอ้โหสาระแหน่ต้นหอมดูดิ
<laughs> อันนี้ปลูกขาย อันนี้ปลูกขายได้เลย
โอ้โหสามารถปลูกขายได้เลยนะ แต่เจ้าของบ้านเขาให้กินเอง
เนี่ย ใช่นะคะคือเหลือเฟือแล้วเพียบพร้อมเดี๋ยวเราพาแวะเข้าไปดูตรงนี้
เหลือเฟือเลย นี่ ตรงสไลด์หนึ่ง
นี่ตรงนี้ค่ะเป็นมุมพักผ่อนสบายๆเลย
ได้เลยโหตอนนี้มาสัก
นอนเล่นสบาย
ตอนนี้ก็เวลามาสัก4 โมงโหลมพัดเย็นอยู่เลย
ๆโหยแล้ว แล้วลมพัดเย็นสบายอีกต่างหาก ถ้าเรามัวแต่มานั่งอยู่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูไม่ทั่ว
ตรงนี้แวะนิดนึง
ตรงนี้ของเขาเขาทำเป็นลักษณะของโรงเก็บของเพื่อเวลาซ่อมบำรุงนู่นนี่นั่นก็ทำตรงนี้
ครับผม ตรงนี้ถัดไปนิดนึงตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไร
ตรงนี้ความขยันของคุณเจ้าของบ้านค่ะ ตอนนั่นทำนี่นู่นนี่นั่นเนี่ยค่ะหลากหลายสายพันธุ์
นี่
ลำไยคริสตัล
ไม่ใช่ลำไยธรรมดาลำไยคริสตัลด้วยโอ้โหเป็นไง
<laughs> ออกเสียงไม่ถูก
ก็คือเป็นลำไยชนิดหนึ่งแล้วกันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
ที่มันเป็นลำไยลองไป search ดูนะคะเป็นลำไยที่แบบว่ามีความเรียกว่ามีทั้งรสทุเรียนรสเงาะรสอะไรต่างๆอยู่ในนั้นนะคะ
มีความหลากหลาย
ใช่ซื้อมาลองแล้วด้วย
แล้วก็นี่มีคุณตาฝรั่งก็มี
ใช่แล้วฝรั่งก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆทางนั้นเลยนะ
โอ้โห แล้วนี่ผมได้ยินมา
ถามว่า
นี่ต้นนี้เห็นต้นมะขามข้างหลังนี้ไหม มะขามต้นนี้เจ้าของบ้านเขาบอกเป็นมะขามพันธุ์พิเศษ
ยังไงอ่ะ
เนื้อข้างในมันจะเป็นสีม่วง
อุ้ย
เดี๋ยวผมหาภาพมาให้ดูแล้วกัน
เฮ้ยไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้
นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงเลยโอ้โห
พิเศษพิเศษจริงๆวันนี้เขาก็ปลูกพริกอันนี้ก็คือเพาะ
พิเศษจริง ผู้ผักสวนครัวทั่วไป
เนาะ
พริกมะเขืออะไรพวกเนี้ย
นี่นะเดี๋ยวก็ไปขยาย
โหระพามีทุเรียนมี
โอ้ทุเรียน
โอ้โห ทุเรียน
นั่นน่ะ
โอ้โหเป็นไงส้มโอมี
แต่ในระหว่างที่เดินมาช่วงนี้ที่พี่เห็นก็มีส้มโอ
มะละกอมี
ที่พี่รู้ก็คือทับทิมสยามเอ่ย พวก หลากหลายสายพันธุ์อะไรนะส้มโอขาว
โอ้โห เต็มไปหมดเลยเอางี้ดีกว่า
อะไรนะ จะบอกว่าสายของส้มโอนี่ความรู้น้อยมาก
น้อยมากเลยเดี๋ยวพาเดินดูด้านท้ายนิดนึง
โอเคมา
เห็นไหมด้านซ้ายจะมีภูเขาด้วยเป็นไง
นี่ไง ต้องบอกว่าแล้วก็ที่เราเห็นนั่นน่ะก็คือ
ต้องเถิบอีกนิดนึงในกล้องไม่เห็น
โอ้ไม่เห็นใช่ไหม
นี่นี่นี่
ในมานี่
นี่ไงต้นลำไยคริสตัลต้นโตอยู่ด้านนี้
เอ้ยแต่ก่อนจะไปถึงลำไยคริสตัลเนี่ยลิ้นจี่
โอ้โหลิ้นจี่ก็มี แล้วนี่ก็มีสระมีบัวด้วยเห็นไหม
เนี่ย
สีม่วงๆไงพาไปดูใกล้ๆ
มา นี่คือสระบัวเลี้ยงปลาไว้หลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะ
นี่
นะคะแล้วก็ตรงนี้เขาไว้เอาน้ำไปทำการเกษตร
ใช่ครับด้านหลังพี่ขวัญเนี่ยคือต้นลำไย
ในเขตเนี้ย ลำไยมันมีเรียกพันธุ์ที่เป็นแบบออกสีออกแดงๆใบแดงแล้วก็ใบออกสีเขียวๆอะค่ะ
โอ้โห
ทีนี้ลำไยคริสตัลน่ะของเขามีทุกสายพันธุ์เลย
สุดยอดป้าเขาสามารถเพาะปลูกได้เต็มที่เลย
แล้วพวกนี้โตช้าด้วยนะ มา
แต่เขาบอกเขาได้กินลูกนะต้นนี้ที่เขาปลูกนี่ ต้นเล็กๆนี่ได้กินลูกแล้ว
โอ้ แต่เชื่อนะเพราะว่าขนาดเงาะของเขาอะต้นเล็กเขาก็ออกลูกแล้วนะ
นี่เห็นขาวๆข้างหลังผมไหม
นี่ อะไรจ๊ะ
ขาวๆข้างหลัง
นั่
ไอ้ตรงนั้นแหละไอ้ตรงนั้นแหละคือคาเฟ่ที่เราพาไปเมื่อตอนต้นคลิป
นแหละ คือ ใช่ค่ะ
โอ้โหบอกแล้วอยู่ใกล้ๆเลย
ก็พูดง่ายคือเนี่ยเยื้องกันแค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นก็คือ location เดียวกัน
ดูข้างเดียวกันเลย
วิวเดียวกัน
อยู่กันโอ้โหสุดยอด
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้บ้านสวนที่เป็นลักษณะ location เดียวกันบรรยากาศใกล้เคียงกันหลังนี้เลยหลังนี้
หลังนี้เลยโอ้โหเหมาะเหมาะเหมาะ เดี๋ยวจะยืดยาวไปกันใหญ่
เดี๋ยวก่อนนะหลังนี้เลยยังไม่ได้บอกเขาเลยว่ามันเนื้อที่เท่าไหร่
โอ้โหเราบอกไปแล้วไง2 ไร่
50 ตารางวา
50 ตารางวาโอ้โห
250 ตารางวา
ราคาอยู่ที่ 3.3 ล้านบาทโอ้โห
3,300,000 บาทนะคะนี้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ครับผม
มาต่อรองกันดู นี่มาแค่ครึ่งเดียว
เดี๋ยวพาดูอีกซีกหนึ่งเราพาเมื่อกี้เราวนมาทางขวาไหมเดี๋ยวพาดูทางด้านซ้าย
มาทางนี้อ้อมไปด้านหลัง
แต่ไปทางนู้นเนี่ยได้ตามไป
อ่ะป่านี่
นำเลยจ้ะ
เนี่ยค่ะตรงเนี้ยด้านข้างนี่พี่เขาก็ปลูกอันนี้นะคะ
มะขามป้อม
มะขามป้อมเหรอ
มีแนวรั้วแนวขอบเขตให้ชัดเจนนะครับแปลงนี้ไม่ต้องห่วงเลย นี่
นี่ค่ะบน
ข้างหลังก็ม
เนี่ย
ีต้นอะไรแหละ
มะตูม เนี่ยมะตูม
มีพร้อม อันนี้มีสะเดา
ใช่ค่ะแล้วก็ต้นตาล
ต้นตาลมีมะรุมมี
ต้นตาลเนี่ยค่ะเนื่องจาก พี่เจ้าของบ้านนะเขาอยากจะปลูกไว้ให้เป็นอนุรักษ์เขาก็เลยเอามาวางลงไว้แล้วก็ขึ้นทุกต้นเลย
ครับผม โอ้โห ป่ะ
<laughs>
นี่ด้านข้างเนี่ยต้นมะรุมเห็นไหม
มาลุมค่ะนี่มาลุม นี่เนี่ยมองไปก็เจอคาเฟ่เลยนะเนี่ย
โอ้โหเป็นไง
อ่ะเยื้องกันแค่นี้เอง
เห็นข้างหลังแวบๆนะ
นะคะเนี่ยแค่นี้เองเลยค่ะ
ใกล้ๆเลย
มา นี่เลยนี่สระน้ำเห็นไหมเห็นบัว
โอ้โหสวยๆบัวสวยๆ
เนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบบ้านนะคะที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะอยู่ใกล้ๆกับสระน้ำเนี่ยสามารถมา ปลูกแบบตรงนี้ก็ได้หรือจะทำศาลากลางน้ำก็ได้อีกเหมือนกัน
ได้เลย ก็ได้
ตรงนี้
ตรงนี้ใกล้ๆมีคนมานั่งเฝ้า
บอก <laughs> อันนี้เป็นพี่เขาชอบทำอะไรไว้ให้เขาเรียกอะไรนะ
อะไร
ให้คนมาถามเล่น
ตื่นเต้นตื่นเต้นเล่นๆ
<laughs> นะคะก็คือเขาก็ได้มาคือรู้สึกว่าจะเป็นตอนนั้นมาออกนิทรรศการอะไรสักอย่างนึงค่ะพี่เขาเป็นข้าราชการ
ใช่ครับ แล้ว ไอ้หุ่นเนี่ยไม่รู้จะไปไหนเพื่อนเขาเลยเอามาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
แล้ว ให้ไว้ที่นี่
ให้ไว้ที่นี่แล้วกัน
แล้วพี่เขาก็เลยเอามางั้นก็แต่งตัวให้เหมือนแบบมาอยู่ตรงนี้เวลาใครมองไกลๆก็เอ้ยคนอยู่บ้านเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไป นี่ตังซี่นี้จะมีต้นกล้วย
ต้องบอกว่าด้านข้างของเราเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นลำห้วยนะ
ครับ
นะคะเวลาถ้าเกิดหน้าน้ำอะค่ะสามารถที่จะ
หน้าน้ำก็จะซัดน้ำมา
เก็บน้ำหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย
แล้วก็ดึงน้ำเข้ามาในบ่อเราก็ได้
ใช่ใช่นะคะตรงนี้ด้านข้างพี่เขาก็ปลูกกล้วยไว้อีกนะ
โอ้โห
ต้องบอกว่าแปลงเนี้ยเขาล้อมรั้วไว้ให้นะ
ไม่ต้องกลัวเลย
เนี่ยค่ะตลอดที่ทางที่เดินมาเนี่ยค่ะคือเราเห็นเลยเนี่ยเขาล้อมรั้วไว้ให้หมดเรียบร้อยเลยนะคะ
อันนี้พี่ขวัญจำได้ไหมว่ามีกล้วยอะไรมั่ง
ที่พี่เห็นเนี่ยไอ้ที่เดินอยู่ตรงนี้ค่ะคือกล้วยน้ำว้าแน่นอน
ครับ
100%
หมดแล้วมีแต่กล้วยน้ำว้าเหรอ อันนี้กล้วยน้ำว้า
ใช่
โอ้โห
อันนี้ละมุดละมุด
มีแอบซุกละมุดไว้
แล้วก็อันนี้ทดลองปลูกอันนี้ค่ะ มังคุด
นี่นะนี่นะ
ทดลองปลูกมังคุดเพราะว่าเขาบอกว่าพวกทุเรียนพวกอะไรต่างๆเงี้ยค่ะเวลาที่ปลูกอ่ะอันนี้อะโวคาโด
โอ้โหเป็นไงมีทุกอย่างเลยนะ
เขาปลูกไว้แต่ถ้าเกิดว่าให้เขาเรียกว่าให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ละมุดนะ
ครับผม มีต้นเขาเรียกต้นหม่อนไหมมัมเบอรี่
ใช่มัลเบอรี่
มีนี่ละมุดมีลูกแล้ว
ละมุด แน่ อ้าว
แต่ตอนนี้ ทางป้าเจ้าของเขาขุดหลุม
เนี่ยจะบอกว่าตรงนี้ค่ะเนื่องจาก บอกด้านข้างเนี่ยค่ะมันคือลำห้วยเพราะฉะนั้น
เขาก็ขุด เพื่อจะดึงน้ำเข้ามาในบ่อ
ก็ เขาขุดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะฝังท่อนะคะแล้วก็ไว้แบบเปิดปิดท่อเงี้ยค่ะเวลาที่น้ำมาเงี้ย
ครับ
แล้วก็เอาน้ำเนี่ยค่ะดันเข้าไปในบ่อให้มันเต็ม
แต่ตอนนี้ เรากำลังจะพาคุณผู้ชมมาดูทางนี้ซึ่งตอนนี้เราไปไม่ได้แล้ว
ได้
เราก็ต้องเดินอ้อมกลับไปทางเดิม
ได้กระโดดจิ
กระโดดไหวหรือเปล่า
<laughs> วิพี่ก็มุดทางนี้เดี๋ยวพี่ไปได้ <laughs> ได้
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกฝั่งแล้วกัน ได้ไปและในที่สุดเราก็สามารถข้ามกันมาได้แล้วนะ
ป่ะ ใช่เมื่อกี้นี้เราใช้วิทยายุทธกระโดดมา แต่ก็กลัวพลาด
ข้อคงข้อเข่าไปหมดแล้วตอนนี้
<laughs> กลัวพลาดแล้วเดี๋ยวแบบว่าภาพมันจะแอบ
ก็เลยขอตัดคลิปไปสักพักนึงแล้วกัน
<laughs> ต้องบอกว่าเนี่ยค่ะที่เห็นด้านข้างนี่คือมะนาว นะคะมะนาวเขาปลูกไว้มีมะนาวมีมะกรูดมีอะไรครบนะคะอันนี้พวกนี้เป็นส้มโอ นะคะส้มโอก็จะปลูกไว้หลายอันนี้หน่อยอันนี้พวกอะโวคาโด
นี่เผื่อใครไม่เคยเห็นต้นโดโด
อะโวคาโด
อะโวคาโดหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
<laughs> แต่ว่าพี่เขาอะชอบลำไยคริสตัลเนี่ยค่ะเขาปลูกไว้นะคะเป็นเรียงเลย
นี่ดูใกล้ๆนะ
เนี่ยค่ะขนุนมะพร้าวอะไรต่างๆเนี่ยปลูกไว้หมดเลยนะ
พาไปดูด้านข้างนิดนึง
พวกฝรั่งนะคะฝรั่งหลากหลายสายพันธุ์
โอ้โหมี
ต้นว่าเอ่ยว่าพวกว่าอินเดียพวกว่าอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็ปลูกไว้
อันนี้ต้นอะไรเอ่ยลำไยไหม
ไหน
นี่ด้านข้างผมนี่
ใช่ลำไย
ลำไยก็มี
ลำไยเนี่ยเรียงกันอยู่เลยแต่ก่อนจะถึงลำไยเรามาตรงนี้ก่อนค่ะพวกต้นยอขนุนอะไรต่างๆนี่ที่นี่นะคะไอ้ต้นนี้ก็รู้สึกจะต้นคัสตาร์ดป่ะ
มี เขาเรียกอะไรมัตตาร์ดป่ะ
นี่ มา พี่ ออกเสียงผิดป่ะเนี่ยที่มัน เปรี้ยวๆหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวไปหารูปมาให้แล้วกันนะว่าคือต้นอะไร
อ่ะได้นะ
เอาไปต่ออู้นี่ดู
ป่ะ
ด้านนี้ก็มีวิวเขานะเห็นไหม
ใช่ก็บอกว่าวิวเดียวกัน
โอ้โหวิวเขาลายล้อม
นะ นี่เลยค่ะป่ะเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยลำไยต้นใหญ่ๆเนี่ย
โอ้โห
สามารถที่จะไอ้นี่ออกลูกออกผลผลิตได้แล้วนะตอนเนี้ย
นี่ด้านข้างก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะเผื่อใครอยากจะมาปลูกนู่นปลูกนี่เพิ่ม
เนี่ย สำหรับพี่มองว่าถ้าเกิดว่าใครอยากทำที่จอดรถหรือว่าที่จะ มองเป็นที่จอดรถ
ได้เหมือนกันนะ
เนี่ยมาจอดด้านข้างตรงนี้ก่อนก็ได้
อันนี้นี่ห้องน้ำข้างนอกที่บอกคือตรงนี้
โอ
นี่เลยนี่
้
เผื่อว่าทำสวนเสร็จ
แล้วก็ เนี่ยค่ะมีที่เก็บน้ำ
มีให้แล้วนี่
สำรองน้ำมาให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยพร้อมอยู่เลย
อือฮะโอ้นี่เลยนะคะนี่คือห้องน้ำที่อยู่ด้านนอก
ครับผม
นี่
แต่ก็จะเป็นแบบนั่งยองๆนะ
ใช่มา
และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของบ้านหลังนี้
ต่อ
โอ้โห
2 ไร่กับ50 ตารางวา
ครับผม
เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ
โอ้โห
ราคา 3,300,000 บาทราคานี้เข้ามาดูบอกได้เลยว่าในสวนมีของมากมายมหาศาล
มากมายมหาศาล ราคานี้ค่าโอนเป็นไงครับ
ค่าโอนเราโอนให้หมดเลยนะคะ
โอ้โหเป็นไงคุ้มเลย
ฟรีโอนใช่
กระซิบกระซิบ ถ้าชอบถูกใจต่อรองได้ไหม
โอ้ยมาพูดกันเพราะๆมาพูดกันดีๆ
มีแน่นอนแล้วมาคุยกัน
นะของอย่างนี้นะ อย่ามากระโชกหักนะ <laughs> นะคะบอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้นะคะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านแล้วก็ปลูกบ้านเนี่ยค่ะก็คือว่าตั้งใจ
ต้องมาคุยกัน ครับ
เลือกคัดสรร
อย่างดีเลยวัสดุอย่างดีเลย
วัสดุมาให้ นะคะแล้วก็ต้นไม้แต่ละต้นบอกได้เลยนะคะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาตั้งใจเลือกและตั้งใจปลูกของเขา
เขาดูแลอย่างดีเขียวชอุ่มตลอดเวลาเลย
ใช่ พูดง่ายคือบ้านหลังนี้ค่ะถ้ามาได้คุยกันแล้วมี story มี story เลยแหละ
โอ้โห
บ้านเลขที่
ทับหนึ่ง
26/1
สวยๆเลย
นะ
โหเป็นไง2ห้องนอน2ห้องน้ำ1 ห้องครัว1ห้องโถงโอ้โหเหมาะ
ค่ะ แล้วก็มี
เรือหลังเล็ก
ด้านหน้า ทำการค้าได้ใครที่ชอบทำสวนนะคะแล้วก็เก็บผลผลิตอาจจะเอาไปวางขายหน้าบ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็ได้เลย
ตรงจุดเนี้ย
โอ้โหก็คือ
เปิดรั้วทำนู่นนี่นั่นนะคะก็ถือว่าตอบโจทย์เลย
เหมาะ ตอบโจทย์เลยแต่ที่สำคัญนะทำเล location นี่โอ้โหดีสุด
ถ้าไม่ดีคาเฟ่จะมาแถวๆนี้เลย
ๆเออ คาเฟ่ที่เราไปไอ้แล้วชื่อนะ GG คาเฟ่สักอย่างนั่นแหละ
ต้องบอกงี้เลย
ห่างจากเราเนี่ยประมาณสัก500 เมตร
ใช่ค่ะหนึ่งก็คือบรรยากาศภูเขาหรือว่าการเดินทางต้องสะดวกสบาย
โอ้โห อ่า
ไม่งั้นคาเฟ่มาเกิดที่นี่ไม่ได้หรอก
อ่า
แล้วก็เพราะฉะนั้นใครอยากได้บ้านสวนที่เป็นสไตล์แบบว่า มีวิวมีบรรยากาศใกล้เคียงกับทางที่คาเฟ่เขาเลือก
อ่า
ก็หลังนี้เลย
หลังนี้เลยเหมาะถ้ามาพัฒนาต่อดีๆเนี่ย feel เหมือนคาเฟ่ตรงนั้นเลยทำได้เลยโอ้โห
<laughs> ใช่ นะเราต้องลองเข้ามาดูนะคะ
ครับผม
ว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะมาคุยกันได้ค่ะอันนี้ขอนัดล่วงหน้า1
อ่า ครับผม
วัน
อ่า
โอ้แต่พูดถึงไอ้นู่นสะดวกไอ้นี่สบายแล้วระยะทางนู่นนี่นั่นยังไม่ได้บอกลูกค้า
เออ ลืมจะลายอย่างเดียวเลยอ่ะบอกสักหน่อยบอกสักหน่อย
จากกรุงเทพมาที่นี่นะคะก็97 กิโล
ครับผมโอ้โหจากไหนขนส่งสายใต้ใหม่เนาะ
ขนส่งสายใต้ใหม่วัดจากขนส่งสายใต้ใหม่ประจำ
97 กิโล
จ้ะแต่ถ้าเกิดว่า เราพูดเป็นระยะทางบ่อยเนาะ
อ่า
แล้วทีนี้เราขอบอกเป็นเวลามันก็ได้
ครับอ่าได้เลย
ถ้าเกิดว่าจากตรงนี้นะคะเข้าตัวเมืองราชบุรี
ครับผม
ก็ตีเป็นประมาณสัก30 นาที
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าเราเข้ามาจากกรุงเทพนะคะก็ตีเป็นชั่วโมงครึ่ง
ครับ อ่ะสะดวกสบาย
ขับช้าๆก็2 ชั่วโมง
แป๊บเดียวแหละ
นะคะ
ถนนกำลังทำใหม่วิ่งสบายไม่ต้องห่วงอ่า
ใช่ใช่ ส่วนตรงจุดอื่นก็แล้วแต่เรา
อ่า
อย่างถ้าเกิดว่าเราจะไปหนองหอย
ครับผม
ก็ตีเป็นประมาณสัก20 นาที10 นาทีกว่าๆ
อ่า เผื่อใครชอบทำบุญไหว้พระก็ลองดู
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้เนื่องจากว่าเป็นโฉนดด้วยนะคะค่าโอนให้เสร็จสรรพด้วย
อ่าครับผม อ่า
นะ
สะดวกสบายพร้อม
นัดเข้ามาดูเถอะ
อ่าช่องทางการติดต่อเดี๋ยวขึ้นมาให้
<laughs>
จะได้นัดเวลาเข้ามาดูได้ถูกต้อง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เราก็นะพูดเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวลูกค้าเบื่อ
อ่า พูดเยอะละ อ่า
<laughs> วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายค่ะ